สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมที่ สอง ประจำเช้าวันพฤหัสที่ เก้า มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บาเยิร์นมิวนิกก็เปิดบ้านเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป สองศูนย์ จากเอริกแม็กซิมชูโปโมติงกับไซแกนาบีทำให้รวมผลสองนัดเนี่ยบาเยิร์นเข้ารอบด้วยสกอร์รวม สามศูนย์ ส่วนสเปอร์ก็เสมอกับเอซีมิลานไป ศูนย์ศูนย์ ฮะทำให้สกอร์รวมสองนัดเอซีมิลานเข้ารอบด้วยสกอร์รวม หนึ่งศูนย์ ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป แปด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ ก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมที่ สอง คือวันอังคารหน้า เอฟ ซี ปอร์โตจะเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลาน สกอร์รวมอินเตอร์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ แมนซิตี้ก็จะเล่นในบ้านเจอกับไลป์ซิก สกอร์รวมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง และคืนวันพุธหน้านะฮะ นาโปลีจะเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ต สกอร์รวมนาโปลีนำอยู่ สองศูนย์ และและมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล สกอร์รวมมาดริดนำอยู่ ห้าสอง